อยากเห็นคนไทยรุ่นใหม่ มีความพร้อม และ รู้ที่มาของข้อมูล ใช้ข้อมูลเป็น นำมาวิเคราะห์นำมาสังเคราะห์ นำมาใช้เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ แล้วก็มีความกล้า มีทักษะที่จะออกไปสื่อกับเขา ออกไปโน้มน้าวเขา ออกไปต่อรองกับเขา ออกไปร่วมกับเขาในการสร้างประชาคมอาเซียน ให้เป็นประชาคมที่มีความสุขมีความสันติมีความน่าอยู่ ไม่ได้ออกไปเปลี่ยนเขาแต่ออกไปร่วมและไปศึกษา ไปกระตุ้นไปช่วยให้เขารักษาสิ่งที่ดีงามของเขาเอาไว้ มันต้องเริ่มที่ mentality มันต้องเริ่มที่วิธีคิดมันต้องเริ่มที่ mindset และต้องพร้อมที่จะออกไป แสวงหาโอกาส ไปเสี่ยงไปลงทุนไปเรียนรู้ ต้องตระหนักว่า ระบบเศรษฐกิจไทย 64 ล้านคน เล็กกว่าตลาดของอาเซียน 600 ล้านคน 10 เท่า เพราะฉะนั้น การแข่งขันต่อไปนี้จะไม่แข่งขันอยู่เฉพาะใน กรอบของ 64 ล้านคนหรือตลาด 64 ล้าน แต่จะเป็นการแข่งขันในตลาด 600 ล้าน จะรักษาความสามารถในการแข่งขันนั้นไว้ได้ยังไง จะสามารถที่จะยืนหยัด เอาตัวรอด ไม่แพ้คนอื่น ไม่ถูก เบียดให้ตกเวทีไป ต้องมีความพร้อม ต้องมีความมั่นใจต้องมีความตั้งใจต้องมีทักษะทุกด้านทุกอย่าง เริ่มด้วยภาษา เริ่มด้วย ความตระหนักรู้ เริ่มด้วยความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอื่นๆคนอื่นๆ และพร้อมที่จะออกไป วิสาสะกับเขา ไม่เก็บตัวไม่อาย และไม่มีความรู้สึกว่า เรา อยู่แค่นี้ ก็อยู่รอดแล้ว เราอยู่แค่นี้ก็ได้ประโยชน์ เพียงพอแล้วเศรษฐกิจทุกเศรษฐกิจที่จะพัฒนาต่อไปนี้ในโลกยุคโลกาภิวัตน์หรือโลกยุคอาเซียน ต้องมีการส่งเสริมให้คนของตัวเองออกไป แสวงหาโอกาสข้างนอกลงทุนข้างนอก ร่วมมือกับข้างนอกไปควบรวมกิจการข้างนอก เขากำลังทำกับเราถ้าเราไม่ทำด้วยเวทีนี้ก็ เราจะเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นความพร้อมสำหรับอนาคตจึงเป็นเรื่องสำคัญมากความสามารถในการแข่งขันทัศนคติที่ถูกต้องความกล้า ความไม่เหนียมอายอีกต่อไป เป็นคนไทยที่ยืนหยัดอยู่บนเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีภูมิภาคหรือเวทีระหว่างประเทศเวทีโลกแต่ยืนหยัดอยู่ด้วยความเป็นไทย รักษาเอกลักษณ์ของตัวเองมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและมีความสามารถในการแข่งขัน อย่างนี้เท่านั้นแหละครับที่จะอยู่บนเวที ของโลกและของอาเซียนอย่างมีศักดิ์ศรีเป็นที่เคารพเป็นที่ยอมรับ ของมิตรประเทศของคนอื่นๆเขา ขอบพระคุณครับ